สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากหนังสือของประกาศกอิสยาห์ในบทที่หนึ่ง ข้อ สิบ ถึงข้อ ยี่สิบ พระวสารของนักบุญแมทธิวในบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง นะครับ วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เองผ่านทางประกาศกอิสยาห์ให้กับชาวเมืองโสโดมและชาวเมืองโกโมราได้รู้ว่า พระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งความรัก องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งการให้โอกาส วันนี้พระองค์ทรงให้ประกาศกอิสยาห์เตือนเมืองโสโดมให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนเองใหม่ แต่ว่าทั้งชาวเมืองโสโดมและเมืองโกโมราไม่ยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ยังประพฤติปฏิบัติชีวิตของตน เป็นแบบซ้ำๆเดิมๆ วังวนอยู่ในกิเลสราคะตัณหาความสนุกสบายฝ่ายโลก เมืองโสโดมและเมืองโกโมราจึงถูกทำลาย ส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับ บุคคลจำเป็นจะต้องเรียนรู้ถึงสถานภาพของตนว่าตนเองคือใคร ตนเองมาจากไหน ตนเองกำลังทำอะไร ถ้าตนเองได้เรียนรู้ว่าตนเองคือลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องพึ่งพิงพระอาจารย์เจ้าคือพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าแล้ว ชีวิตนี้จึงมีอยู่คุณธรรมเดียวที่จะทำให้บุคคลเจริญรุ่งเรืองในพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือก้มลงกราบแทบพระบาทองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกวินาทีของชีวิต สำนึกในพระคุณกตัญญูรู้คุณในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้ตามพระพรต่างๆที่ตนเองได้รับ และออกไปรับใช้ทุกๆคนด้วยหัวใจแห่งความชื่นชมยินดี ยินดีที่จะรับใช้ทุกคน ผิดกับธรรมาจารย์และฟาริสี ที่ต้องการสร้างภาพให้ตนเองดูดี และก็ต้องการมีเป้าหมายตั้งตนเป็นใหญ่และให้ทุกคนมารับใช้ตนเอง สิ่งเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ก็เหมือนกับเหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราที่จะถูกทำลายในที่สุด ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ